เอาแบบ ไป สี่ ห้า หก เจ็ดมาผสมเร็วครับ เฮ้ย อาจจะขา ซ้าย เอ๊ะ ขออีกที เดิน หก แปด ซ้าย ไปอีกรอบ อ่ะ เบสิกนะคะเตรียมตัวนะ ทุกคนต่อเนื่อง ไป ห้า สองมาเข้ามาเข้ามา คิกนะ เท่าที่ทำได้ มองแถวหน้านะ ขออีกที สอง เข้า อ่ะคิดตาคิดตาเข้าสลับ หนึ่งโยน สองโยน สาม สี่ ห้ามา หก เจ็ด คิด สูงเท่าไหร่ยิ่งดีกดไปเท้าไว้เพื่อตัวเรา ห้า หก เจ็ด ตัดตัด ใครแพ้อย่าสูดลึกนะหายใจเบาๆ อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด สี่ไม่ต้องหายใจ สามอ่ะ สี่ ห้า ไม่ถึงอาทิตย์นะคะเดี๋ยวก็หาย หก เจ็ดแล้วก็ อ่ะ สามอะไรสี่ ห้า